ร็อกกี้คันเดิมอีกแล้วครับ ไปอัดอย่างเต็มเหยียดเลย นะร็อกกี้ เพลาเดียวด้วยนะฮะโอ้โหคัสซียังใหญ่เลยนะฮะ ว้าวโถ่ ใส่คักใส่แน่นะ ฮะ วิ่งไม่ไกลครับ เอาให้ทายดูว่ามันกี่ตัน เนี่ยมีแต่เฟืองท้ายทั้งนั้นเลย แต่ ของอยู่บนรถนี่จะเป็น ของรถบัสนะฮะ ไม่ใช่ของรถบัส อ่าอะไรล่ะเขาเรียกทุกคันล่ะทุกเส้นอ่ะเป็นของรถบัสหมดเลย นะ อยู่นี่กี่เส้นนะ โอ้ยังเหลืออยู่ยังเหลือคันหน้าอยู่ นะยังไม่หมดนะฮะ ยังเหลือคันหน้าอยู่ ยี่สิบเส้นประมาณยี่สิบเส้นแล้วมั้งกองนี้แล้วก็ โอ้ยังเหลือเยอะอยู่นะฮะยังเหลืออีกเที่ยวหนึ่งอยู่ นะใกล้จะหมดแล้วนะครับวันนี้อันนี้ก็โล่งโจ้งแล้ว อ่า แบกครับแบกแน่นะ กี่เส้นนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณยี่สิบ ปลายปลาย โอ้เบิ่งเด้อกิ้งใส่รถเพิ่นเด้อ น่าจะ ไม่หนักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเส้นละสามร้อยโลก็อยู่ประมาณสามตัน หกตัน สองตันสองถังจะได้เงินทอนแล้วป่ะ ว้าวอ่ะ ว่า ผู้ใดเปลี่ยนให้
ว่าหรือทั้งรถกับท่านเอาลง
บ่เออเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เขาลูกน้องเขาไปทางไหนวดบ่ นะเขาน่าจะเอาอีกสองเส้นนี้ไปก็ น่าจะ อันนี้คือเอาไปพักของ นะพักของก่อน โอ้คันหน้าตัวนั้นเออเพลาตัวนั้นน่าเป็นกิ้งใส่รถเขาดีจังเลย โล่งโจ้งเลยทีนี้ โอ้ยเครือไหมเนี่ยฮะเท่าไหร่ทางไหนฮะขนาดปูนมันยังไปได้นะ แป๊บเดียวฝนเดียว นี่ทำงานที่นี่มีรถโฟล์คลิฟต์ให้ใช้ ฟรีแต่เติมน้ำมันเอา ใกล้จะหมดแล้วครับเหลืออีกวันสองสองสามวันนี้ก็น่าจะ ขนย้ายออกหมดแล้วนะฮะวันนี้ก็น่าจะได้เอาพวกแหนบพวกอะไรไป นะฮะเหลืออีกงานอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เนี่ยก็เหลือแค่แหนบนะ เหลือแค่แหนบ แหนบนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสิบตันได้ไหม เนี่ยฝั่งนี้ก็เริ่มเคลียร์ขยะออกแล้วครับ <laughs> เนี่ยไอเขามาเทปูนเขาลืมเอานี่ไป นะฮะ รถแต่ โม่ปูน ลืมเอากระบะนี่กลับไปแล้วเขาไม่มาเอาเลยเนี่ย เป็นท่อ พี วี ซี นะขายได้นะขายเป็นพลาสติกได้ท่อ พี วี ซี โอ้โหแปลน แปลนเออเติร์ดเลย ในยางโฟกลิฟต์ยางตัน แต่เงินทั้งนั้นเนาะในป่าในดง โอ้กล้วยต้นนี้ เสร็จเลยเสร็จเลย นี่ กล้วยพันธุ์อะไรเตี้ยจังเลยครับ อ๋อ ก็ เริ่มตัดปกติเป็นปกติแล้วนะฮะช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มตัดเหล็กรถละ แล้วกำลังให้เขาเชือด เชือดสองคันสามคัน แล้วนะ เนี่ยเหลือของอยู่ แค่นี้ครับเหลือแค่นี้แหละ เนี่ยเหลือ แค่นี้กับเครื่องข้างในนะฮะ เหลือประมาณสาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือสามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะ ใกล้จะหมดละ อ่ะเดี๋ยวคอย ติดตามชมนะฮะตอนต่อไป การรับเหมาก็ใกล้จะสิ้นสุดลงละนะฮะเดี๋ยวมาเคลียร์ของจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย นะฮะพวกเผาพวกอะไรนะเดี๋ยวทำใหม่ ให้สวยๆนะฮะขยงขยะพวกนี้ โอ้เหลือเฟืองท้ายอยู่นะลูกเฟืองท้ายแต่ไม่มีแต่ของรถบัสล่ะนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ที่มันเสียนะฮะพวงมาลัย ให้เขาขนเคลื่อนย้ายไป ไปครับผมนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ